สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวดูไมค์ก่อนนะคะ ถ่ายไปแล้วไม่ได้เปิดไมค์วันนั้นเนาะอ่ะวันนี้ลุงก็จะมานี่ค่ะ เตรียมเขาเรียกอะไรนะ เตรียมรถนะคะ แต่ว่าเดิมๆเลยนะคะ จากโรงงานเลยจะเป็นตัว Open Cab นะคะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ของเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรุ่นตอนนี้ต้องบอกว่าลองจากจริงๆมันขายดีพอๆกับตัว เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเกียร์ อ่าอัตโนมัตินั่นเอง หก สปีดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะจะแนะนำเป็นรุ่นคนที่เขาใช้เกียร์ธรรมดานั่นเองเนาะคันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ก็เดิมๆเลยเอาสั้นๆนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูหลายๆ เขาเรียกอะไรนะทำหลายๆคลิป เพื่อที่จะบางคนไม่ได้เจอคลิปนี้ก็อาจจะเจอคลิปอื่นที่ลุงแบบลงไว้ให้นะคะ ก็อาจจะเป็นชอบแบบคลิปสั้นๆนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งมาเดิมๆเลยมา ด้านหน้าค่ะจะมีการตกแต่งสีเทาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆแบบตัวสปอร์ตอ่ะมีความเป็นสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนตัวรังผึ้งช่องระบายความร้อนตรงนี้ก็จะตกแต่งสีดำเหมือนกันเลยนะคะ จะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะอ่านะคะ ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่อง ส่วนด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ส่วนไฟ อ่า C-clamp ด้านข้างให้มาเต็มเหมือนกันนะคะ กับตัวมากกว่าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ขยับขึ้นมา เอ็กซ์ แอล เอส ก็คือให้ไฟ C-clamp มานะคะ ไฟ Daytime Running Light มานะคะ ไฟ Multi Reflector มานะคะ ขยับขึ้นมาแล้วนะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเหมือนกันเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาล้อแม็กและยางเลยค่ะ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วค่ะ จากโรงงานสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กอลอยค่ะ เห็นไหมคะ ให้ยาง Bridgestone มานะคะ ซึ่งแบบว่าว้าวมากเลยเนอะอ่ะโอเคนะคะ ซีรีส์ยางค่ะจะเป็น สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นขอบ สิบเจ็ด ที่ที่แบบว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ ลูกค้าจริงๆแล้วแม็กมันหล่ออยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่มองหาตัวนี้ค่ะที่ลุงนำมาเสนออีกเนี่ยคืออยากได้อยากให้ลูกค้าได้โปรโมชั่นนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดแปด เอ่อ สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือไม่ก็ลูกค้าจะเลือกรับเป็นชุดแต่งก็คือชุดแต่งอลังการมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เฉพาะจองและรับรถภายในเดือนพฤษภาคมนะคะ นี่ฟังไม่ผิดจองแค่ หนึ่งพัน บาทเข้าบริษัทเลยนะคะอ่ะแล้วก็ช่วงล่างเลยค่ะ ช่วงล่างตัวนี้ยังเป็น twin tube นะคะ แต่ว่าการใช้งานนะคะ ก็สมรรถนะขับขี่ดีเยี่ยมช่วงล่างนะคะ เขาจะเหมือนกันเลยนะคะ เป็น สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้าดิสเบรกนะคะ หลังดรัมเบรกนั่นเองนะคะ รองรับการบรรทุกหนักได้นะคะ อ่ะแก้มข้างค่ะ ตกแต่งอ่ะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มีความแตกต่างนิดนึงจาก เอ็กซ์ แอล Plus เนาะ ไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ให้มาเต็มเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงกระจกเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวถ้าเทียบกันกับท้องตลาดทั่วไป ถ้าลดราคาประมาณนี้นะคะ หรือว่าตัวเริ่มต้นนะคะ เขาจะให้ตรงข้างตรงนี้เลยเนาะแต่ของเราแบบล้ำมากนะคะ บันไดค่ะ ดีไซน์เก๋ไก๋นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ อ่าแล้วก็เบามือจับตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกค่ะเป็นแบบอ่าเขาเรียกแล้วเป็นลามิเนตแบบสองชั้นนะคะ ด้านหน้านะแล้วก็ด้านข้างก็เวลาเขาเรียกมีความหนาเป็นพิเศษนะคะ ถ้าเรียบเทียบกับตัว ทั่วๆไปนะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะขอบกระบะค่ะจะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะช่วงล่างค่ะด้านหลังนะคะโช้คอัพกับแชสซีแยกตัวออกจากกันนะคะแชสซีของเราจะมีขนาดที่ใหญ่กว้างยาวนะคะอ่าแล้วก็แหนบนะคะสี่เส้นนะคะรองรับการบรรทุกได้ถึงหนึ่งตันเลยนะคะหรือว่าไปเสริมแหนบได้นะคะต่อคอกต่อหลังคาได้นะคะมิติตัวรถนิดนึงแล้วกันนะคะความยาวตัวรถนะคะจะเป็นตัวถ้า Ranger นะคะความยาวจะประมาณ ห้าจุดสาม เมตร แล้วก็ความกว้างนะคะจากตัวซ้ายถึงขวาเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะคะ อ่าสูงจากพื้นนะคะก็จะประมาณ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองนะคะอ่ะไฟเบรกดวงที่สามให้มาเหมือนกันเลยนะคะปั๊มอ่าโลโก้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับกล้องกะระยะจอดนะคะตอนนี้ออปชั่นภายนอกให้มาเต็มมากๆเลยนะคะมาค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นหูลุงจองเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะจองมีแบบมีมีหลายสีให้เลือกด้วยสีน้ำเงินสีเทาสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะคะครบเลยนะคะนะแล้วก็กันชนท้ายมีมาให้เรียบร้อยนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะไฟส่องสว่างอ่า ป้ายนะคะมีมาให้เหมือนกันเลยนะคะอ่ะ เอ็กซ์ แอล เอส ของเรานะคะตอนนี้ถ้าใครอยากได้เป็นอะคริลิกนะคะใส่เพิ่มได้นะตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะอ่ะไฟท้ายนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยที่เราเห็นนะคะเป็นไฟอ่าฮาโลเจนไม่ใช่ไฟฮาโลเจนไฟเขาเรียกอะไรไฟหลอดไฟไส้ประมาณนี้แหละค่ะเออนะไป ด้านในค่ะคือทำเวลานิดนึงนะคะเพราะว่าอ่าจะมีเขาเรียกอะไรนะ จะมีทำอย่างอื่นด้วยอ่ะจะมีคลิปอื่นด้วยนะคะอ่ะด้านหลังค่ะเบาะ cab นะคะ open cab นะคะกว้างนะคะแล้วก็แบบเออนะคะวางของได้นะคะสำหรับใครที่จะบรรทุกคนก็บรรทุกไปนะคะก็หลบๆเอานะคะเบาะจะเป็นสี two-tone แบบผ้าแบบนี้นะคะคือเวลาตากแดดนะคะเบาะเบาะผ้าแบบนี้ค่ะมันจะไม่ร้อนนะคะแต่แต่สำหรับใครที่อยากได้เบาะหนังก็เปลี่ยนได้นะคะเปลี่ยนให้เนาะหัวเกียร์เลยค่ะเป็นแบบหก speed นะคะอัตโนมัติค่ะหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว Sync โฟร์ เอ Android Auto เหมือนกันนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะใช้งานได้เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ Ford Pass ก็ใช้งานผ่านมือถือได้เหมือนกันค่ะพวงมาลัยค่ะเป็นแบบไฟฟ้านะคะแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยก็จะเป็นแบบแปดนิ้วนะคะแบบภาภาพสีภาษาไทยค่ะหน้าจอที่ถามมานะคะเป็นทัชสกรีนนะคะตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะซึ่ง Ford ให้มาเต็มนะคะตอนนี้ก็กล้าพูดเต็มปากเลยนะคะว่าให้เรื่องออปชันของเรา Ford เราไม่แพ้ใครเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สมรรถนะการการขับขี่นะคะช่วงล่างนะคะหรือว่าความหล่อนะคะต้องยกให้ Ford เท่านั้นค่ะนาทีนี้นะคะใครนะคะที่สนใจนะคะจองแล้วก็รับรถภายในเดือนนะคะ inbox เข้ามาด้านล่างค่ะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 นะคะแล้วก็ใครที่มองไว้ได้ตัดสินใจไม่ได้ inbox เข้ามาถามเหมือนกันนะคะโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุด สี่สิบแปด งวดนะคะหรือว่าชุดแต่งนะคะรอบคันนะคะเน้นๆดุดันกันไปเลยนะคะวันนี้ลุงลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ